สวัสดีครับอยู่กับผมคนพลิกแผ่นดินนะครับ วันนี้เราออกไปถ่ายที่กันแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าครึ่งแล้วครับ แต่บรรยากาศรอบข้างยัง มืดๆอยู่นะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายผานสามกันนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มจะสางแล้ว ไปไกลครับประมาณ เกือบยี่สิบโล ขับไปเรื่อยครับกว่าจะถึงก็ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแล้วนะครับกว่าจะถึงที่ถ่าย ครับตอนนี้ก็ขึ้นทางคอนกรีตแล้วครับ เดี๋ยวไปหน่อยก็จะขึ้นลาดยางนะครับ วิ่งง่ายหน่อย เมื่อกี้มาวิ่งทางลูกรัง วิ่งลำบากครับหางมันโยน ต้องค่อยๆมาครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มสางแล้วครับ ครับมาถึงทางแยกครับ ลาดยาง บรรยากาศยามเช้านะครับ บ้านผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านรับซื้อไม้นะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วครับ เนื่องจากพิษของโควิด ก็คาดว่า หลังโควิดหายก็น่าจะเปิดซื้อต่อนะครับ ผมไปไม่ไหวครับ ใช้เครื่องที่รอบประมาณพันเก้า ร้อยรอบนะครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นลานรับซื้อขี้ยางนะครับ ตอนนี้ก็เหลือสิบสามบาทครับ ระยำมาก อากาศมันฝนจะตกเลยครับ ตอนนี้อยู่เขตโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวังไม้แดง นี่อนามัยวังไม้แดงนะครับ ก็ อนามัยวัดโรงเรียนอยู่ติดกันเลยครับ นี่ก็วัดวังไม้แดง อันนี้ปลูกผักกูดนะครับ กำลังรดน้ำเลยผักกูดผักแป๊บหลุด อำเภออีกสิบสามกิโลครับนั่นแหละเป้าหมายของเราหน้าอำเภอเลยแปลงที่จะไถอีกประมาณสิบสามกิโล รอบเครื่อง พันเก้านะครับ แถวนี้ขับต้องระวังครับ รถทุกไม้รถใหญ่รถพ่วงเยอะ เรารถไถนี่ขึ้นมาวิ่งบนทางลาดยางเนี่ยเหมือน ลูกไม่น้อยครับ และเหมือนจะเกะกะเข้าไปหมด เดี๋ยวสวนทุเรียนครับ โอ้น้ำดี ตรงนี้เขา ทำเขื่อน ตรงนี้เป็น ที่ต่อเทรลเลอร์ขายนะครับ เล็กใหญ่ก็ต่อหมด อันนี้โรงรับซื้อของเก่านะครับ วงพาณิชย์ ใหญ่มาก เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ สร้างรายได้จากขยะนะครับ แถวบ้านผมมีอาชีพที่หลากหลายครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อาชีพ กรีดยางครับส่วนใหญ่จะเป็นแต่สวนยางป่ายาง แต่เขาก็ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เมื่อวานซืนฝนตกครับน้ำยังมีขังข้างทางอยู่เลย ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอำเภอแก่งหางแมวแล้วนะครับ อยู่หน้าอำเภอแล้ว ถึงแล้วครับนี่ครับแปลงนี้ที่เราจะมาไถที่กัน นี่นะครับ อันนี้ปลูกมันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ทำนานะครับ นานี้ผมก็เป็นคนทำนะครับ นี่มันก็ปลูกครับคนละฝั่งกัน ก็ขับรถก็ประมาณชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงเศษๆจากบ้านมา เราจะมาถึง ครับ เดี๋ยวแก้เชือกครับมัดผ่านมา ถามว่ามัดมาทำไมครับ มัดมาโกโก้ครับ ให้คนโง่ถามเล่น ล้อเล่นครับคือ ทาง เข้าออกที่บ้านผมนะครับมันเป็นทางลูกรัง มันมีหลุมมีบ่อนะครับรวมถึงทางลาดยางมันก็โยกครับ ถ้ามัดมางี้แล้วหางมันจะไม่โยนนะครับ ไม่กระแทกปักปักปักนะครับ ช่วยลดภาระ ไฮดรอลิกนะครับใต้เบาะที่นั่งครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมผมก็ถ้าวิ่งไปไหนไกลๆหรือวิ่งทางลำบากผมก็จะทำงี้ประจำนะครับ แล้วก็ ผมก็จะล็อกหางมาทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดวิ่งออกจากบ้านปุ๊บผมก็จะล็อกหางเลยครับ อันนี้เป็นผานสามใบนะครับ ผานสามโค้งสี่นะครับ ใบนี้ก็ ยี่สิบสี่นิ้ว ใช้กับคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปดนะครับ รถเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ ดูผาน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้ครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราจะมา ถ่ายถ่ายที่กันให้ดูนะครับ ถ้าอยากเห็นรอติดตามชมครับ กับ L สามสองหนึ่งแปด นะครับ ถ่ายผานสามใบยี่สิบสี่นะครับ